สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระมหากรุณาประทานหลักธรรมเพื่อเตือนใจให้บุคคล ตระหนักถึงคุณธรรมสูงสุดดุจแสงสว่างเรืองรองส่องโลกว่า ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต แปลความว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ดังนี้ ความรู้รอบและรู้ทั่วถึงเหตุถึงผลอย่างชัดเจนในสรรพกิจการงาน ตามบทบาทหน้าที่ของบุคคล ผู้ประกอบสัมมาชีพ ย่อมเปรียบได้ดั่งประทีปดวงน้อยๆ คอยส่องแสงอยู่ในแต่ละภาคส่วน ช่วยขจัดความมืดมัวหลงไหลพลาดผิด ซึ่งเป็นภาวะกีดขวางความก้าวหน้า อย่างไรก็ตาม ประทีปดวงหนึ่งๆ จำเป็นต้องอาศัยน้ำมันเชื้อเพลิง คอยหล่อเลี้ยงไว้มิให้ดับสูญ เชื้อเพลิง ซึ่งก่อให้เกิดปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า สติ คือความไม่เผลอ ฉุกคิดขึ้นได้ คุมจิตไว้ในกิจได้ หากแต่ละคนแต่ละฝ่ายและแต่ละองค์กร ซึ่งผนวกรวมกันเข้าเป็นสังคมไทย เต็มไปด้วยพลังแห่งสติ จุดประกายให้เกิดแสงสว่างทางปัญญา ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ความเจริญโชติช่วง ย่อมส่องราชอาณาจักรไทย ให้รุ่งโรจน์ได้สมดังใจปรารถนา พระคติธรรมสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานเนื่องในวาระ หกสิบ ปี บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน